ไม้เดียวเลย นิวกบยางศรพิษนะครับผม ตีไม้เดียวเลย ย้อนแสงนิดนึง เป็นร่องหลอดนะครับผม นี่ฮะ นิวกบยางศรพิษนะครับผม ซัดเข้าไป ปลาช่อน ใส่แว่นนะครับตัวนี้ ก็กำลังทำแดดเดียวแหละครับก็ พอดี หมายมันเป็นร่องนะครับมันเป็นร่องน้ำ ร่องน้ำที่มันไม่ได้กว้างมากและสภาพหมายมันก็สวยมาก ตีไปไม้เดียวเลยครับ ตีมาแล้วก็มากัดอยู่ใกล้ๆกัดแล้วก็ลดคันนิดนึงครับดูว่ามันเขมือบเหยื่อหรือเปล่า เขมือบจริงครับเนี่ยฮะ นิวกบยางศรพิษนะครับตัวนี้สีส้ม ได้ผลดีครับ ลองหามาใช้ดูครับ action นี่จะเสถียรกว่าเดิม ตัวปาก ที่เคยฉีกก็ไม่ฉีกง่ายนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะ โอเคครับผมฝากไว้ด้วย ลองหามาใช้ดู ติดใจแน่นอนครับโอเคครับ เรียบร้อยดีครับ นิวกบยางศรพิษ